ครับผม สวัสดีพี่น้องครับ มาดูผลงานกัปตันโหลนครับ ขุด นี่ครับ จะคัดน้ำให้ไหลเข้าสระนี่ครับ นี่ จังบักสังเลย โอ้ ฝั่งนี้ 150 เมตรครับ ฝั่งโน้น 120 เมตร คดเคี้ยวกันไปตามโค้ง โค้งไปตามที่ นี้เป็นการเฮ็ดหม่องปลูก ขุดสระครับ เอาดินขึ้นข้างเดียวครับผม เอาดินขึ้นไปทำที่เลี้ยงหมูครับ ในสระนี้ก็จะทำเป็นที่รองรับน้ำ พวกขี้หมู พวกนั่นหมูครับ เอาปลามาเลี้ยงใส่ขี้หมูว่าซั่นพี่น้อง มื้อนี้ลาวว่า <laughs> นี่ครับ งานขุดเวียงครับ นี่งานที่นากลางครับ เอา เคลียร์มื้อนี้สิแล้วบ่พี่น้อง สิจบบ่ หรือแม่นมื้ออื่นสิมีงานเข้ามาอีกครับ <laughs> หาลางเที่ยก็ บางทีก็ งานนี่ครับ มันก็ไม่ได้มีแบบ เป็นมาแบบ เราไม่รู้ตัวนะครับ งานนี่ งานแมคโครนี่ครับ บางทีเนี่ย จู่ๆตื่นขึ้นมาบางทีก็มีคนมาบอกครับ ว่าให้ไปทำนู่นทำนี่ให้นะครับ ก็เข้ามาแบบนั้นนะครับ ก็มีเยอะครับผม เพราะฉะนั้นมันจะเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ครับ กับงานรถแมคโครเนี่ย งานบางทีเราล็อกไว้แล้ว แต่ว่า บางทีเขา cancel เราก็มีนะครับ cancel ก็มี เว้ากันไว้แล้วหาลางเที่ยครับ ว่าจะไป ทำตอนนั้นตอนนี้วันนั้นวันนี้ครับ แต่จู่ๆโทรมาบอกว่า ยกเลิก ไม่เอาเปลี่ยนโครงการใหม่ แล้วก็ บางทีก็ได้รถใหม่ รถอื่นมาตัดราคาแล้วนี่ก็มีครับ <laughs> งานรถแมคโครเนี่ย บางทีก็ ไม่นึกไม่ฝันครับ ว่าจะได้งาน ว่าจะมีงาน ก็มีคนมาบอกครับ เรามีรถแมคโครเขารู้ครับผมเขารู้แล้วเขาก็จะมาหาเราเองนะครับสำหรับ คนที่เขาจะจ้างนะครับ คนที่เขาจะจ้าง แรกนะครับเขาจะเลือกก่อน ก็คือ 1ราคาพอฟัง2ฝีมือดีครับ รถดีอย่างนี้ครับก็มีส่วนครับผม ฝีมืออาจจะไม่ดีแต่บริการดี คนเราเนี่ยมันจะดีทุกอย่างไม่ได้ครับมันจะดีแบบ ทีมงานนี้ ฝีมือก็ดี ลูกน้องก็เก่ง ทำงานก็เร็ว พูดจาไพเราะดีโอ้โหทุกอย่างมันดีหมดไม่ได้ครับคนเรา <laughs> เฮาก็ว่ามันเฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้วล่ะครับแต่ว่าเขาเนี่ยมองเฮาว่าบ่ดีคือเก่าครับ ไม่ดีคือไม่ดีเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราก็พยายามให้ถูกใจคนมากที่สุดแหละครับ ถูกใจคนมากที่สุดนั่นแหละ แต่ว่าดีของเขาน่ะมันคือเราทำได้ไหมนะครับ ดีของเขาครับดีของเขาก็คือ เขาจะเอาแถมเท่านี้เขาจะเอาเท่านี้เราจะเอาเท่านี้เราให้เขาได้ไหมล่ะเราให้ไม่ได้ก็แสดงว่าเราไม่ดีสำหรับเขาครับ <laughs> ต่อไปเขาก็จะหาคันอื่นนะครับหาคันอื่น ถ้ามีคันอื่นที่ให้เขามากกว่าเรา เขาก็จะไปติดใจคันโน้นแทนนะครับแบบนั้นครับผม นี่คืองานบริการครับ ทีนี้คันโน้นครับ คันโน้นพอให้มากๆแล้ว ก็อยู่ไม่ได้อีกแหละนะพี่น้อง ให้คักหลายก็เจ้าของลำบากนะครับอยู่บ่ได้คือเก่า จะไปอะไรนั่น สรุปแล้วเราก็ให้ตามที่ให้ได้ครับผมให้ตามที่ให้ได้ ไม่ให้จนมากเกินไปนะครับให้เราพออยู่ได้ด้วยนะครับ งานบริการเนี่ย คนที่ทำดีฝีมือดี ทำงานเร็วนะครับ ลูกค้าเขาก็จะเลือกก่อนนะครับ โอ้รถคันนั้นเฮ็ดงานดีวะ ชั่วโมงหนึ่งได้หลายวะ ชั่วโมงหนึ่งได้3 ชั่วโมงได้บักหลายจังซี่ครับ ฝีมือก็ดีเก่งว่าซั่น ต่อไปก็จะปากต่อปากนะครับเขาก็จะพูดไป ว่าเราเนี่ยทำงานได้เยอะครับ เยอะในละแวกนั้นนะครับได้ดีในละแวกนั้นเขาก็จะมาเรียกเรา ถ้าเราอ้างแล้ว ถ้าเราไปไม่ได้ เราติดงานเยอะ เขาก็จะไปเลือก คนต่อไปครับ เขาก็จะไปเรียกคนต่อไป เจ้าต่อไปเจ้า รองต่อไปครับ เมื่อวานนี่มี FC ครับ ทักมาเล่นกับผมนะครับทักมาเล่นด้วยกับเราบอกว่า คือเห็นถ่ายรูปเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อซุมื้อแท้ว่าซั่น อยู่นี่คือบ่มีงานพะนะ มีงานก็ปันให้เฮ็ดแหน่พะนะ โทรมาบอก อันที่ถ่ายดูๆนี่บ่แม่นว่ามีงานหลายเด้พี่น้อง มันมีพอได้เฮ็ดนะครับมันก็บ่ถือว่าหลายนะครับ บางมื้อก็บ่มีคือกันครับ บางมื้อก็บ่มี บางมื้อก็มีครับ ผมมีรถ3คันนะผมได้จอด2นะครับ ทำแค่คันเดียวนะ ยังไม่ถือว่าเยอะนะครับผมยังไม่ถือว่าเยอะ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะ ได้ไป ทุกคนได้ไปเยอะขนาดนั้นครับผมงานเนี่ย ว่ารถมันก็เยอะครับผมในตำบลใน พื้นที่ที่เราอยู่นะครับ ก็แบ่งปันกันไปครับ ส่วนมากก็จะมีแต่ญาติๆครับมีแต่ญาติๆมีแต่ เครือญาติคนรู้จักครับพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียง เอิ้นใส่เอิ้นสอยกันครับ สำหรับคนที่ มีพี่น้องเยอะครับมีเครือญาติเยอะนะครับ มี เพื่อนเยอะครับ ไม่จำเป็นต้องมีนายหน้าครับไม่จำเป็นต้องมีนายหน้า เขาจะหากินแบบ ได้เลยครับผมได้เลย แต่สำหรับ ผมนี่ ผมมีนายหน้านะ ทำงานเนี่ยครับมีนายหน้า เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีพี่น้องเยอะไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะครับ มีนายหน้ามี นั่นนะครับ มาเสริมมาช่วยครับ บางทีเราก็ได้งานจากเพื่อนจากพี่น้องด้วยนะครับ จากญาติด้วย